ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าไปเข้าบ่อนคาสิโน ฝันว่าไปเข้าบ่อนคาสิโน แปลว่าอะไร ฝันว่าไปเข้าบ่อนคาสิโน แปลว่า หน้าที่การงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จะได้รับข่าวไม่คาดฝัน จะมีคนต่างถิ่นต่างแดนมาเยี่ยม ท่านจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ จะมีเงินและฐานะที่ดีขึ้น ท่านจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ค่ะ ฝันเห็นบ่อนคาสิโนเนี่ยแปลว่า ท่านมีชื่อเสียงว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม จะได้รับเกียรติและชื่อเสียง เลขนำโชค 8 9 8 9 0 6 0 6 8 9 0 6 ทีนี้เราจะมาลองเปิดไพ่นะคะว่า ฝันว่าไปเข้าบ่อนคาสิโน ฝันเห็นบ่อน ฝันว่าไปเข้าบ่อน แปลว่าอะไร จะได้เงินนะ แล้วก็จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ฝันว่าไปเข้าบ่อนคาสิโน ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่า หรือแฟนเก่าเนี่ยได้ มีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว หรือเป็นแฟนเก่า มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนโต สำหรับปัญหาที่ท่านเผชิญอยู่เนี่ย ท่านจะสามารถเอาชนะได้แบบฟุกๆต้องระมัดระวังความเสียใจความผิดหวังบางอย่าง ท่านกำลังจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวราศีสิงห์ ฝันเห็นบ่อน ฝันว่าไปเข้าบ่อนเนี่ย ท่านต้องระวังมีคนจ้องอิจฉาริษยาคิดร้ายท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เล่นหวยได้ค่ะ มีเกณฑ์ได้เงิน แต่ต้องระมัดระวังคนอิจฉาริษยาคนที่คิดร้ายท่าน มันจะมีคนที่คิดร้ายท่าน ท่านจะต้องระมัดระวังค่ะ